สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมิวได้ชวนเพื่อนๆมาทำความดีกันค่ะ ซึ่งความดีของมิวสามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านโดยการที่คุณแยกขยะแค่นั้นเองค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆแยกขวดน้ำขวดน้ำที่เพื่อนๆดื่มแล้วไม่รู้จะไปทำอะไร จะไปโยนทิ้งหรอ สามารถนำมาสร้างเป็นจีวรพระสงฆ์ได้ หรือว่าสามารถมาผลิตเป็นผ้าได้ เดี๋ยวตามมิวไปดูกันนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างสำหรับการทำบุญครั้งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมิวก็อยู่กับคุณป้า ป้าเอ๋นะคะ ที่วัดจากแดงค่ะ สวัสดีค่ะ คุณป้าเอ๋ค่ะ อยากให้คุณป้าเอ๋เล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับการบริจาคขวดพลาสติกค่ะ ว่าถ้าเกิดจะเอาขวดพลาสติกมาเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
คุณที่จะนำขวดมานะคะ ถ้าคุณมีเวลาว่างพอนะคะ ก็แยกฝาเอาไว้ถุงหนึ่งนะคะ ขวดก็เป็นขวดน้ำดื่มขวดเพชรไม่ว่าจะเป็นขวดใหญ่หรือขวดเล็ก คุณก็แยกมาขวดใหญ่ก็ไว้ใหญ่ กลางก็ไว้กลางเล็กก็ไว้เล็ก อันนี้คือ หนึ่งจุดห้า นะคะ ขวดเนี้ยคุณแยกเสร็จแล้วแยกฝาแยกสติกเกอร์นี่ สติกเกอร์นี่เราสามารถนำมานึ่งทำเป็นน้ำมัน น้ำมันที่ใช้ในเตาเผาศพในตามชนบทที่เขายังไม่มีเตาไฟฟ้านะ แล้วก็น้ำมันเตาที่ใช้ในครัวเรือนนะคะ อ่า เราก็จะเอามานึ่งนะคะ อ่า ต่อมาเมื่อแยกสติกเกอร์แยกฝาคุณก็เก็บไปอย่างเงี้ยให้มันแบนๆเพื่อที่คุณจะได้บรรจุได้เยอะขึ้น เสร็จแล้วนะคะ คุณก็นำมาให้เราที่วัดจากแดงนะคะ จำนวนเยอะๆ แต่ถ้าเยอะมากคุณสามารถแจ้งมาได้ เราจะมีรถออกไปรับนะคะ ตามจุดที่คุณจะบอกนะคะ เมื่อรวบรวมได้เยอะๆ ถ้ามาเองคุณก็เข้าทางประตูวัดนะคะ เข้ามาทางซุ้มนู้นซ้ายมือจะมีประตูที่เป็นรั้วลวดหนาม แล้วเขียนว่าจุดรับบริจาค คุณก็ไปให้เจ้าหน้าที่ตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นก็จะทำการชั่งน้ำหนัก จดชื่อผู้มาบริจาคเพื่อไว้ร่วมแต้มบุญนะคะ อ่า อันนี้คือการที่คุณจะนั่นขวดได้ ปกติวัดเรารับนะคะ วัสดุทุกอย่างนะคะ ที่นั่น ส่วนไหนที่ที่เรามาทำด้านประโยชน์ด้านนี้ เราก็จะคัดแยกออกมา ส่วนไหนที่พอจะเป็นรายจ่ายช่วยในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟวัดได้ เราก็จำหน่ายแล้วรวบรวมไว้มาช่วยในเรื่องของวัด เรื่องของอ่าเงินของคนงาน ซึ่งเป็นจิตอาสา ท่านก็มีน้ำใจให้คนงาน เพราะรู้ว่าทุกคนนั้นต้องมีรายจ่ายนะคะ ท่านก็จะให้เป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังมีการโครงการที่มีนักศึกษา มีนักเรียนเข้ามารวมกลุ่มกัน แต่ต้องแจ้งให้เราทราบว่ามาจำนวนเท่าไหร่ จากอะไรที่ไหนนะคะ เราจะได้มีการเรียนรู้โดยมีพระสงฆ์ของเรานะคะ ซึ่งเป็น ผู้นำนะในเรื่องของการคัดแยกขยะนะคะก็จะทำเรียนการเรียนรู้ว่าขยะเราก็ต้องแยกจากครัวเรือนก่อนนะคะเช่นขยะเปลือกผลไม้เป็นกระดูกเป็นอะไรทุกอย่างสามารถนำกลับมาใช้ได้หมดนะคะเราก็จะเอาขยะมาทำน้ำ อี เอ็ม นะคะทำน้ำยาซักผ้าน้ำยาล้างจานน้ำยาถูพื้นนะคะแล้วก็ไล่จำพวกแมลงนะคะนอกจากนั้นเราทำจีวรแล้วเนี่ยเรายังมีผ้าที่นำมาให้โยมใช้คือผ้าที่เป็นผ้าพิมพ์ลายนะคะก็คือด้านนี้นะคะเป็นผ้าพิมพ์ลายที่ทำจากขวดผสมคอตตอนนะคะซึ่งเราสามารถซัก ได้เหมือนผ้าทั่วไปนะคะอ่ามันจะใส่ได้เหมือนผ้าทั่วไปถามว่าร้อนไหมผ้าทุกอย่างร้อนหมดแต่มันจะร้อนมากร้อนน้อยอยู่ที่ตัวผู้สวมใส่นะคะ
มีทำเป็นกระเป๋าด้วย
ค่ะ ใช่ทำเป็นกระเป๋าคือโยมซื้อผ้าจากวัดเราช่างเขาตัดให้เขาก็จะทำแนบกระเป๋ามาให้ด้วยนะคะอ่าเพื่อให้ช่วยอุดหนุนสินค้าจากวัดเราคือผ้าที่เรารีไซเคิลมาจากขวดนะคะอ่าตอนนี้นอกจากเราเย็บจีวรแล้วเราก็ยังเย็บแมสที่ทำจากผ้าจีวรเพื่อแจกจ่ายไปให้กับวัดทั่วคุ้งบางกระเจ้าทั้งหมดหกตำบลนอกนั้นก็นำไปให้ในต่างจังหวัดประมาณสองร้อยกว่าจังหวัดแล้วนะคะวัดเราเป็นวัดที่เป็นวัดเรียนบาลีนะคะสันสกฤตวัดเราเป็นวัดนานาชาติจึงมีพระเนี่ยหลายชาติกัมพูชาพม่านะคะหรือเนปาลมาเรียนฉะนั้นผ้าจีวรของเราอ่ะเราเป็นต้นน้ำกับปลายน้ำเราก็จะมีทั้งหมดสามสีเมื่อมีพระนานาชาติมาเรียนเราจึงจำเป็นต้องทำเพิ่มอันนี้คือสีราชนิยมนะคะจะออกสีนี้นะคะสีออกส้มๆแล้วก็มีสีแก่นขนุนค่ะอ่าอันนี้คือสีพระพม่า ถ้าจำเป็นช่วงนี้เราอยากได้ขวดเพชรเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางหรือขนาดใหญ่เพื่อที่จะรวบรวมมาอัดเป็นก้อนจากทางวัดเราพอครบสิบตันเราก็จะส่งไปที่โรงงานชลบุรีค่ะอ่าที่โรงงานเขาก็จะย่อยมาตามขั้นตอนนู้นนะคะอ่าและเสร็จแล้วก็ไปส่งให้โรงงานทอผ้าโรงงานทอผ้าก็จะทำมาเป็นม้วนให้เราส่งมาที่วัดเราวัดเราก็เป็นผู้เย็บค่ะอ่าอันนี้คือขั้นตอนนะคะทุกอย่างวัดเราเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายเองหมดเลยนะคะจะมีของปตท.กับ จี ซี เข้ามาช่วยก็อ่าไม่มากนะคะในเรื่องของการดูแลการอะไรเพราะว่าพระมหาประนอมท่านต้องการช่วยให้ขยะในชุมชนหรือให้โลกของเราเนี่ยลดความร้อนลงได้เพราะขยะพวกนี้มันจะมีอายุทับถมอยู่ในพื้นดินประมาณสี่ร้อยห้าสิบปีนะคะไม่ว่าจะเป็นโฟมเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะกล่องนมเราก็รับนะคะเนี่ยกล่องนมข้างบนเนี่ยเรามาทำหลังคาค่ะ อ่าคงเอ่อกล่องนมเนี่ยมีมานานแล้วตั้งแต่องค์พาท่านทำนะคะแต่เราก็มาสานต่อนะคะเนี่ยหลังคาของเราตอนใช้น้ำตรงนี้แล้วก็บ้านกล่องนมตัวอย่างเนี่ยนะคะเราก็รับบริจาคแต่กล่องนมต้องขอว่าทำความสะอาดเขย่า ตัดออกมาแล้วก็ตากแดดแล้วมาให้เรา เราจะดึงตัวที่เป็นฟอยล์อยู่นะคะ ในกล่องนมกับน้ำผลไม้อะออกมาแล้วมาทำนะคะ อันนี้ทำหลังคา อายุการใช้งานก็เกือบสิบปีนะคะ ฝนตกก็ไม่เกิดเสียงดังค่ะ แล้วก็จะเย็นนะคะโรงงาน แล้วเราอยู่ในพื้นที่สีเขียวนะคะ เราจึงจำเป็นต้องช่วยกันรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ ฉะนั้น ทุกท่านที่นำ ขยะอย่าหรืออย่าเรียกว่าขยะหรือบุญดีกว่าร่วมกันทำบุญนะคะ มาให้ที่วัดเราขอนะคะ เป็นขยะที่สะอาดนะคะ เพื่อที่จะได้ลดการคัดแยกของเราเนี่ยให้เวลาเนี่ยมันน้อยลงนะคะ แล้วขยะที่มันเป็นประโยชน์ เราก็สามารถนำย้อนกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ ถ้าสนใจจะมาศึกษาเรียนรู้ก็ติดต่อที่คุณไก่นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด แปด นะคะ หนึ่ง หก ห้า สี่ นะคะ เป็นเลขาของท่านเจ้าอาวาสนะคะ ที่จะดูแลเรื่องของโครงการมาดูงานตรงนี้นะคะ อ่า เรื่องของการคัดแยกขยะทำยังไงถึงจะนั่นได้นะคะ อ่า เราต้องเริ่มจากสถาบันที่เล็กที่สุดคือครอบครัว เริ่มจากผู้ที่ดัดง่ายที่สุดคือเด็กนะคะ ผู้ใหญ่ต้องทำเป็นตัวอย่างให้เด็กดูค่ะ ถึงจะได้ผลนะคะ ช่วยกันนะคะ เพื่อให้โลกของเรานั้นอยู่ได้ในช่วงลูกหลานที่เราไม่อยู่ ขอบคุณค่ะ
ถ้าคลิปนี้ดีนะคะหรือว่าเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ ก็สามารถแชร์กันได้นะคะ